เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง เอกได้เล่าให้เราฟังว่า มีงานเลี้ยงแต่งงานของเพื่อนเอก เป็นงานที่ใช้สถานที่หอประชุมของโรงเรียน เป็นสถานที่จัดงาน คนมาร่วมงานเยอะมาก เอกมากับเพื่อน4 คน เข้างานประมาณทุ่มกว่าๆ นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนสนุกสนานเฮฮากันตามประสา ธรรมดาแล้วการนั่งดื่มนั่งกินก็จะต้องปวดฉี่ พักใหญ่ๆ เอกได้ชวนเพื่อนเข้าห้องน้ำ เป็นห้องน้ำอยู่ข้างหอประชุม ห้องน้ำมีแค่3 ห้อง เป็นห้องรวมชายหญิงเข้ารวมกันได้ ดูแลคนที่จะเข้าห้องน้ำก็จะต้องมายืนคอย เอกกับเพื่อน ชวนกันมาเข้า 2-3 รอบ เริ่มรู้สึกเบื่อที่จะมาคอย ด้วยอาการเมาด้วย หลังๆจะไม่เข้าห้องน้ำ จะไปยืนฉี่ในมุมมืดๆ เอกได้ชวนเพื่อนออกมาเหมือนเดิม ไปหามุมมืดฉี่ บังเอิญไปเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่มุมมืดพอดี เอกเลยยืนฉี่ตรงกกต้นไม้นั้น ส่วนเพื่อนเดินไปฉี่ห่างจากเอกไกลพอสมควร เสร็จแล้วมานั่งกินกันต่อ นั่งได้สักพักหนึ่ง หนุ่ยสังเกตอาการของเอกเริ่มผิดปกติ เอกพูดจาเอะอะโวยวาย ตาขวางขวาง หนุ่ยไม่เคยเห็นอาการอย่างนี้มาก่อน แรกๆก็คิดว่าคงเมาแล้วล่ะ หนุ่ยกับเพื่อนในโต๊ะเริ่มรู้สึกเหมือนว่า เอกเป็นอะไรไป จะว่าเมาก็ไม่ใช่ เอกเริ่มคุยเสียงดัง หัวเราะดังมากขึ้น ทำให้โต๊ะข้างๆเริ่มมองด้วยอาการไม่พอใจ เพื่อนในโต๊ะจึงกระซิบ บอกให้หนุ่ยพากลับบ้านได้แล้ว แต่แล้วเอกก็ไม่ยอมกลับ ยังอยากจะนั่งต่อจนงานเลิก ทั้งหนุ่ยกับเพื่อนก็ต้องยอมทน เอกเริ่มเสียงดังตลอดเวลา และสักพักใหญ่ ราวๆ4 ทุ่ม เอกฟุบลงกับโต๊ะ หนุ่ยกับเพื่อนจึงพาเอกกลับบ้าน ตอนนั้นเอกไม่รู้สึกตัวแล้ว หนุ่ยต้องประคองเอกกลับบ้าน และพาเข้าไปในห้องนอน ทันทีที่เอกเข้าถึงบ้าน เอกเริ่มรู้สึกตัว และเอะอะโวยวาย สลับกับร้องไห้ สะอึกสะอื้น หนุ่ยได้ถามเอกว่าเป็นอะไร เอกได้แต่ร้องไห้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ว่าผมเป็นอะไรไป ผมไม่รู้ตัวเอง แล้วร้องไห้ตลอดเวลา หนุ่ยและเพื่อนพยายามปลอบให้หยุดร้อง เอกก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดร้อง สักพักใหญ่ เอกเริ่มอาการเบาลง เอกจึงเอ่ยปากขึ้นมาว่า เขาได้ไปฉี่รดต้นไม้ข้างหอประชุม ตอนที่อยู่ในงาน หนุ่ยกับเพื่อนสงสัยขึ้นมาทันที หรือว่ามีนางไม้ หรือเจ้าที่เจ้าทาง หนุ่ยกับเพื่อนพยายามหาข้อมูลจากทางโรงเรียน ได้ความว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นแรงมาก ปกติจะมีผู้คนไปกราบไหว้เป็นประจำ จะมีพวงมาลัยคล้องอยู่ตลอด และเคยมีคนไปตัดกิ่งไม้ทำให้ตกลงมาได้รับบาดเจ็บ หนุ่ยจึงบอกให้เอกพูดตาม เพื่อเป็นการขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป และนัดกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปขอขมาต้นไม้ต้นนี้ เอกทำตามที่หนุ่ยบอก เอกเริ่มมีอาการดีขึ้น หนุ่ยจึงพาเอกมานอนบ้านหนุ่ยด้วย เพราะไม่มั่นใจจะมีอาการขึ้นมาอีก แต่โชคดีตลอดทั้งคืนไม่มีเหตุการณ์ เช้าขึ้นมาหนุ่ยได้พาเอกไปซื้อพวงมาลัย เพื่อจะไปขอขมาต้นไม้ต้นนั้น แล้วหนุ่ยได้เล่าให้อาจารย์ในโรงเรียนฟัง อาจารย์เข้าใจเพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจารย์เคยได้ยินมาแล้วว่าเป็นต้นไม้ที่แรง ใครจะไปทำอะไรไม่ได้ อาจารย์จึงนำป้ายมาติดไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่